มาดู ที่นกกี้ไปจับไปเก็บ กุ้งก็คือช่วง1 เดือนเหมือนกันนะคะซื้อแก้วพลาสติก แต่มันได้แค่33โอเคสวัสดีนะคะเพื่อนๆมาดู ที่นกกี้ไปจับกุ้งมังกรมานะคะ นี่คือ2 วันที่ได้นะคะมาดูเร็วมาดู เร็วนี่นะคะ นี่คืออันนี้บางส่วนก็ทำความสะอาดไปแล้วแต่พอทำใกล้เสร็จเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่า ทำคลิปมาอวดดีกว่าแล้วเนี่ยตัวใหญ่มากเพื่อน ครึ่งแขนอะ ดู ล๊อปสเตอร์ใหญ่ครึ่งแขน เดี๋ยวนกกี้จะมาดูว่า ได้มาเยอะขนาดเนี้ยนกกี้อะเอาไปเก็บยังไงแล้วเอาไปทำอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนกกี้จะคลีนทั้งหมดก่อนก็คงเอาหัวออกก่อนนะคะ นกกี้จะเอาหัวมันออกก่อน คือเอามีคนก็ถามว่าเสียดายหัวจังเลยเสียเพราะว่าหัวมันไอ้นี่อ่ะมันอร่อย แต่พอมันได้เยอะๆแล้วว่าเก็บหัวไม่ไหวไม่มีที่เก็บด้วยนกกี้ก็ คลีน หัวแบบปกตินะคะ เอาเส้นหลังกุ้งออก เมื่อกี้ก็เอาเส้นหลังกุ้งออก อย่างนี้ บางส่วนนี้คือ ก็แบ่งๆกันไปแล้วเพราะว่ามันมีทีมไปจับเนาะแต่บางคนเขาก็ไม่เอานะบางคนเป็นนักท่องเที่ยวมาเขาก็ไม่เอาเอาไปแบบไปกินกันที่ร้านอย่างเงี้ย นี่นะคะนี่คือเสร็จนะ ทำให้ดูใหม่อีก นี่ อันนี้ก็ใหญ่อะเพื่อนเอ้ย นี่ก็ใหญ่มากอะ คือต้องบอกก่อนว่า กินไม่ไหวอะแจกไปแล้วด้วยนะหลายส่วนแล้วก็จะมีเพื่อนมาเยี่ยมหา อาทิตย์หน้า หรืออาทิตย์ต่อๆไปก็ไปจับอีกแหละแต่ก็เตรียมไว้เผื่อว่าอาทิตย์หน้ามันไม่มีหรือจับไม่ได้ก็เตรียมมาให้เพื่อน ไว้กินนะคะเดี๋ยวเพื่อนมาเพื่อนก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเผื่อนกกี้ เพราะอย่างนกกี้ก็กินกับมาม่ามั่งอะไรมั่ง มันก็ไม่ไหวแล้วนี่นะคะบางอันก็เอาขึ้นเอาออกมาเลยได้ง่ายนี่ไม่ต้องแยงก้น แต่ แยงให้มันสะอาดสักทีดีกว่า ปกตินกกี้ก็จะแยงก้นแบบนี้นะคะ นี่ ทำความสะอาดเขา นี่คือแยงก้นนะคะ
แยงก้นอย่างนี้ แยงก้นทำความสะอาดเอาที่หลังออกมาให้หมดอะ เส้นหลังอะ โอเคน่าจะหมดแล้วเมื่อกี้เนาะ เพราะว่า ฝรั่งเขาก็รังเกียจกันอะเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกอันนึง
นกกี้ จับช่วง ต้นฤดูก็คือช่วง1 เดือนแรกใช่ไหมแล้วก็เก็บเอาไว้กินแบบ ทั้งปีเลยกินมั่งแจกมั่งปาร์ตี้มั่งแต่นกกี้จะเก็บ ใน ในตู้เย็นอ่ะให้เต็มก่อนเผื่อแบบว่า แขกไปใครมาหานะ นี่นะคะ เปิดนี่เห็นไหม นี่ดันมันออกมาเห็นไหม ดันเส้นออกมาทำความสะอาดนี่ก็ได้แล้วนะ
มาดูวิธีเก็บเข้าตู้เย็นกันเดี๋ยวนกกี้เคลียร์นี้ก่อนนะ
นี่นะคะ นี่คือแก้วพลาสติกที่เวลาเราไปปาร์ตี้อ่ะเวลาซื้อแก้วพลาสติกปาร์ตี้อ่ะ นี่ นกกี้จะเก็บไว้อย่างนี้ นี่นะคะเก็บแยกไว้ นี่นะคะ นกกี้ก็เอา ใส่ลงไปอย่างเงี้ย แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป นี่นะคะ ใส่ไปให้ท่วม ใส่ไปให้ท่วม นี่นะคะ ปึ๊บ ข้อดีของการแช่น้ำทำไมแบบว่าไม่ใส่ถุงแล้วก็นี่ไปแล้วก็แช่ไปเลย ไม่ได้ค่ะเพราะเวลาเอาออกมาละลายแล้วว่ามันแห้งๆมันไม่สดแต่ถ้าเราทำแบบนี้ มันจะออกมาสดนะคะมันจะออกมาสดคือสดเลยอ่ะเนี่ยออกมาสดเลย พอเราเอามาละลายอ่ะมันก็จะไม่มีแบบว่าความแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่ ตามมาดูนะคะ เก็บไปเลยจ้า
อีกอันนึง นับก่อนดีกว่า3 6 9 12 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 33เองถ้าทั้งตรงนี้แล้วก็34โอเค นี่นะคะเห็นไหม พอมันแข็งแล้วเนี่ยไอตัวน้ำแข็ง มันคลุมตัวหาง กุ้งเลยนี่ เห็นไหม นี่ จะคลุมตัวหางกุ้งเลยนะจ๊ะ นี่เป็นวิธีเก็บ ในแบบของเรา ยังไงวันนี้นกกี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย